สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงภาคบ่ายค่ะ เจาะตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เซ็ตเด็กไทยในช่วงภาคเช้าเปิดทำการซื้อขายอยู่ในแดนสีเขียวเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ หลังจากที่ฝั่งสหรัฐนั้นปิดบวกค่ะ บวกแรงเลยฝั่งยุโรปก็เขียว เอเชียบ้านเราก็เขียวกันทั่วหน้านะคะ เซ็ตเด็กไทยนั้น rebound หลังจากที่ปรับฐานติดต่อกันหลายวันทำการ กลับมายืนอยู่เหนือระดับ 1,500 จุดได้ แล้วก็ปิดบวกมา 2 วันทำการนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะวันศุกร์แล้วนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าเหลือเวลาในการซื้อขายหุ้นอีกไม่กี่วันทำการนะคะก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าเซ็ตนั้นจะไปต่อได้หรือไม่นะคะปิดในช่วงภาคครึ่งเที่ยงนะคะมีความผันผวนค่ะสำหรับดัชนีหุ้นไทยสวิงตัวเขียวๆแดงๆเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะคะปิดมายืนอยู่ในแดนลบค่ะหลังจากที่ทะยานขึ้นไปจุดสูงสุดบวก 11.26 จุดนะคะแล้วก็ติดลบหนักที่สุดคือลบ 10 จุดค่ะล่าสุดปิดในช่วงครึ่งเที่ยงที่ 1,513.12 จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้านี้ 26,000 ล้านบาทค่ะ5อันดับหลักทรัพย์ปตท.ย่อตัวต่อนะคะตัวของ True Corporation ลงไปไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ Advance บวกขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าปตท.สผ.ลง 3% กว่านะคะและตัวของ PAF ค่ะ ลงไป 5% นะคะสำหรับตัวของแพนมาดูตลาดหุ้นฟิวเจอร์ในฝั่งของต่างประเทศกันค่ะ ไปดูที่ฟิวเจอร์ฝั่งของสหรัฐกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์บวกค่อนข้างจะแรงค่ะฟิวเจอร์ล่าสุดอยู่ในแดนบวกต่อนะคะขึ้นมาเขียวกันทั่วหน้าเช่นเดียวกับฟากฝั่งของยุโรปฟิวเจอร์ล่าสุดอยู่ในแดนสีเขียวค่ะมาดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียส่วนใหญ่นะคะปรับตัวบวกเช่นกันค่ะโตเกียวขึ้นมาแล้วถึง 411 จุดนะคะมาที่ตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงต่อเลยค่ะฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา 327 จุดค่ะเวสไต้หวันบวก 120 จุดนะคะตลาดหุ้นของอินโดนีเซียมาเลเซียและโซลแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกเช่นกันค่ะกลับมาที่เส้นเด็กบ้านเรานะคะแม้จะมีสัญญาณของการพักฐานระหว่างวันย่อลงไป 10 จุดนะคะแต่ว่าเซ็ตก็ยังไม่หลุด 1,500 จุดนะคะแนวโน้มจะไปต่อไหม 1,500 จะรับอยู่ไหมนะคะต้องไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนและหาคำตอบพร้อมๆกันกับนักวิเคราะห์ค่ะอยู่ในรายการกับเราท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะเรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะคุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเซ็ตลงไปปรับฐานหนักเลยนะคะก็ฟื้นขึ้นมา2วันแล้วค่ะวันนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ใช่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแรงขายที่เกิดขึ้นนะครับที่ 1,525 จุด อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ
ค่ะ
ไม่ขึ้นเหมือนกับต่างประเทศนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นนะครับในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็คือ แนวต้านนะครับที่มีการฟื้นตัวของตลาดเนี่ยอย่างน้อยมันมีแรงขายเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือแนวรับนะครับในช่วงของการย่อตัวของ SET Index เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ผมให้มาดูตัวของชาร์ตนะครับ แนวรับนะครับในช่วงสักประมาณสัปดาห์หน้านะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือแนวรับสำคัญที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ก็คือแนวรับที่ 1,490 นะครับที่ SET Index สามารถฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นมาได้นะครับผมถามว่าแนวต้านนะครับที่ 1,525 เนี่ยเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็นแนวต้านมายังไงนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับที่ SET Index เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเกิดขึ้นในชุดแรกนะครับจะพบว่า low เดิมที่เคยทำไว้นะครับก็คือ 1,520 ถึง 1,525 นะครับก่อนที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
1,600 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็มองว่า SET Index มีโอกาสที่จะทำ new low ใหม่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มองว่า ไม่คาดว่า SET Index เนี่ยจะลงมาลึกถึงขนาด 1,400 จุดนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์หน้านะครับ SET Index มีการปรับฐานเกิดขึ้นแล้วก็ไม่หลุด 1,490 นะครับการฟื้นตัวหรือว่าการขึ้นในรอบถัดไปนะครับในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับหรือว่าต้นปีหน้านะครับถ้ามีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับความคาดหวังของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะได้ถึง 1,560 จุดเลย
สัปดาห์หน้าเหรอคะ
ขอเป็นต้นปีหน้าแล้วกันครับเพราะว่าในแง่ของจังหวะนะครับอย่างน้อยการฟื้นตัวของ
อ๋อต้นปีหน้า
SET Index ในรอบนี้เนี่ย ถ้าย่อลงมาทดสอบ 1,490 หรือว่าต่ำกว่านั้นอีกครั้งหนึ่งมองเป็นจังหวะซื้อที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวของภาพระยะยาวนะครับถ้ายังจำรูปนี้กันได้นะครับผมก็ตามมาตั้งแต่เดือ
ค่ะ
นสิงหาคมถึงกันยายนนะครับซึ่งค่อนข้างนานนะครับก่อนที่จะ
ค่ะ
SET Index เนี่ยจะขึ้นไปนะครับทดสอบ 1,600 นะครับแล้วก็ คราวที่แล้วก็ เตือนเอาไว้นะครับว่าประมาณ 1,600 หรือว่า 1,600 ขึ้นไปเนี่ยในแง่ของ upside นะครับมีค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับความเสี่ยงนะครับทีนี้ถามว่าเมื่อ SET Index ลงมาที่ 1,450 จุดแล้วเนี่ยต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในแง่ของตัวการวิเคราะห์ ARC นะครับหรือว่า pattern ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับจะพบว่าเมื่อย่อลงมานะครับที่ประมาณครึ่งทางนะครับของการดีดตัวขึ้นนะครับในรอบของการขยับขึ้นใหญ่ๆนะครับที่ผ่านมาจะพบว่าเมื่อลงมา 50% SET Index นะครับหรือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ high เดิมแล้วก็ทำ new high ได้ใหม่
ไปต่อได้แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าการย่อนะครับหรือว่าการดีดการย่อในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับในอีก1เดือนหรือว่า2เดือนข้างหน้านะครับผมคิดว่า 1,450 ถ้าเห็นเป็นโอกาสซื้อที่ไม่ควรพลาด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเราก็รอมาตั้งแต่ประมาณเดือนกันยานะครับจนมันลงมาแล้วก็ลงไปลึกกว่าที่คาดไว้ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาเพราะนั้นถือว่า
ค่ะ
1,450 จุดตรงนี้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นความคาดหวังต่อจากนี้ไป
ค่ะ
SET Index นะครับก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลุ้นไปทดสอบ 1,600 หรือว่า 1,620 นะครับในช่วงของสักประมาณ ไตรมาสที่1นะครับถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังคงมองว่าแนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆยังคงเป็น uptrend อยู่นะคะ
เป็น uptrend ในภาพยาวนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยจะพบว่า
ค่ะ
low ของ SET Index เนี่ยอาจจะยกตัวขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าความเสี่ยงนะครับของตลาดในรอบนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับเหนือ 1,650 แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นก็คือมีการทดสอบรับสำคัญที่ 1,450 นะครับซึ่งเป็น arc เดิมนะครับแต่ว่าสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้เพราะนั้น
ค่ะ
ต่ออย่างนี้ไปเชื่อว่าจุดต่ำสุดนะครับที่ 1,370 นะครับที่ลงไปทดสอบตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็น bottom ของรอบไปแล้วนะครับการลงนะครับในรอบถัดไป 1,490 ถ้าหลุดต่ำกว่านั้นก็ดีนะครับ 1,450 ดูเป็นจุดซื้อนะครับแล้วก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ย 70-80% เข้าซื้อได้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นยังคงมีโอกาสอยู่นะคะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนรายกลุ่มจะกำหนดยังไงกันดีนะคะตอนนี้ถ้ามองดาวไซด์ด้านล่างนะคะระดับ
ครับ
1,750 นะคะถือว่าไม่ได้เป็นจุดที่น่ากังวลใจแต่ว่าเป็นจุดที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดหากจะสะสมหุ้นนะคะส่วนด้านบนเรายังลุ้นค่ะว่าจะไปทดสอบที่ระดับ 1,600 1,620 ได้ในช่วงสักประมาณไตรมาสที่ 1 ของปี 2558 นะคะตอนนี้เหลือเวลาทำการซื้อขายของดัชนีหุ้นไทยอีกเพียงแค่อาทิตย์กว่าๆค่ะเราจะถือหุ้นข้ามปีกันไหมนะคะเราจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาเปิดสายพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นั่งอยู่กับทางนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ เปิดสายให้ถามหุ้นนะคะคุณผู้ชมคะทยอยโทรเข้ามากันได้เลยค่ะ ตอนนี้เซ็ตก็ดีดตัวขึ้นมายืนเหนือ 1,500 จุดแล้วนะคะ ก็มีการพักๆบ้างนะคะ แต่ก็ downside ด้านล่างเท่าที่คุณธีรศักดิ์ประเมินนะคะก็ประมาณ 1,450 จุดนะคะ ก็ยังคงมีdownside อีกพอสมควรเหมือนกันนะคะ กลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้จะต้องลงทุนแบบไหนคะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมคิดว่าตัวของนักลงทุนเองนะครับอาจจะยังกังวลในเรื่องของการจะปรับพอร์ตดีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าตัวของ SET Index เองนะครับที่ดีดขึ้นมา 1,520 เนี่ยยังมีโอกาสที่จะย่อลงไปนะครับอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อ
ค่ะ
อย่างน้อยทดสอบเส้น 200 วันนะครับที่ 1,500 หรือว่า 1,490 เนี่ยว่ามีความแข็งแรงหรือเปล่านะครับก่อนที่จะขยับขึ้นไปอีกสักครั้งหนึ่งเพราะนั้นณจุดนี้ผมยังคิดว่าในแง่ของการ หุ้นนะครับในตัวหุ้นเนี่ยผมยังคิดว่าในหลาย ๆ ตัวยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าเรามาดูในแง่ของแนวโน้มนะครับหุ้นที่น่าสนใจนะครับจะเห็นตัวที่ผมสนใจนะครับจะเป็นตัวของ Big C นะครับตัวของ Big C นะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีแรงกระแทกลงมานะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงรุนแรงนะครับแต่ว่าเมื่อเราไปดูแนวโน้มของเขาในระยะยาวจะพบว่าจุดต่ำสุดนะครับของราคาปิดเนี่ยมีการยกตัวต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นตัวของ Big C นะครับลักษณะแบบนี้ครับถือว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งนะครับแนวรับนะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
Big C นะครับให้ดูที่244นะครับแล้วก็ในแง่ของแนวต้านนะครับระยะสั้นอยู่ที่260นะครับแล้วก็270น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปนะครับสำหรับตัวของ Big C นะครับ
ค่ะ มีจุด stop loss ที่ 240 นะคะ
ครับสำหรับการเข้าซื้อในรอบนี้นะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
Big C อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของ CSS นะครับซึ่งเป็นตัวที่มีการปรับตัวลดลงแต่ว่าสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับลักษณะแบบนี้ครับจะเป็นหุ้นที่มีโมเมนตัมที่แข็งแรงกว่าตลาดนะครับซึ่งในแง่ของในระยะสั้นยังสามารถเก็งกำไรได้อยู่นะครับตัวของ CSS นะครับจะมีแนวต้านในช่วงสั้นอยู่ที่ 7.20 นะครับที่เป็นแนวต้านของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับเชื่อว่าการขึ้นในรอบนี้สำหรับตัวของ CSS จะมีโอกาสขึ้นทดสอบ 8 บาทเลยนะครับจุด
ค่ะ
stop loss นะครับให้ไว้ที่ 6.50 ครับผม
ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมจุด stop loss นะคะ มาที่สายของคุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มเป็นสายแรกนะคะ คุณแหม่มสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อยากจะเข้ารับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ
ค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแนวรับแนวต้าน BH นะคะ BH หน้ากระดานอยู่ที่ 146 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับอาจจะเห็นว่าเมื่อมีการย่อลงมานะครับที่บริเวณ 135 หรือว่า 130 นะครับมีการดีดตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นการดีดตัวที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัวของบำรุงราษฎร์นะครับแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นอาจจะดีดตัวเร็วไปนิดหนึ่งนะครับดูแนวรับที่ 142 นะครับมีโอกาสย่อลงมานะครับดูตรงนั้นเป็นจุดซื้อแล้วก็แนวต้านดูที่150 กับ 155 เป็นจุดสำหรับการขายนะครับในการเล่นรอบสำหรับตัวของบำรุงราษฎร์ครับ
ค่ะต่อที่สายคุณรัตนาค่ะคุณรัตนาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เข้าซื้อ True ได้หรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะซื้อ True นะคะจะซื้อได้ไหมคะ True 11 บาท 70 สตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ True นะครับ สิ่งที่ราคานะครับลงไปทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณ 11 บาท แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับเพราะนั้นตัวของ True นะครับในแง่ของทิศทางนะครับเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับดูแนวรับที่ 11 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านในรอบนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 12 บาทนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการทะลุผ่านขึ้นไปนะครับถ้าทะลุผ่านได้นะครับจะมีแนวต้านถัดไปที่ 12.60 แต่ว่าในแง่ของจังหวะนะครับผมว่ารอซื้อที่บริเวณ 11 บาทน่าจะดีกว่าครับ
ค่ะมาต่อที่สายของคุณสมยศนะคะคุณสมยศสวัสดีค่ะ
จะเข้าซื้อสเต็กกับชอการช่างอะครับ ซื้อตัวไหนดีครับ
สเต็กกับอะไรนะคะ
ชอกันช่างครับ CK ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอคำแนะนำนะคะระหว่างตัวของสเต็กนะคะตัวชิโนไทยและตัวของ CK ชอกันช่างตัวไหนดูน่าที่จะสะสมมากกว่ากันคะ
ครับก็เดี๋ยวขอดูในรายตัวก่อนนะครับสำหรับ
ค่ะมาที่สเต็กกันก่อนค่ะ
ตัวของสเต็กนะครับมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 25 นะครับแล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีการฟื้นนะครับที่แนวรับบริเวณ 23 บาทนะครับสำหรับตัวของสเต็กนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น ITD ใช่ไหมครับ
ค่ะเป็น CK ค่ะ
CK นะครับโอเค
มาดู CK ต่อนะคะ
นะครับ สำหรับตัวของ CK นะครับราคานะครับมีแนวรับนะครับอยู่ที่23 บาทนะครับกับ 22.5 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 26 บาทถ้าดูลักษณะเช่นนี้นะครับผมคิดว่าการย่อลงมาแรงๆนะครับ CK ถ้าเห็น 23 ผมว่ามีความน่าสนใจกว่าตัวของ Stecon นะครับแต่ถ้า Stecon ลงมาเร็วกว่านะครับก็สามารถซื้อ Stecon ได้เพราะว่าในแง่ของจังหวะ 2 ตัวนี้ไม่แตกต่างกันเพียงแต่ว่าดูในแง่ของ upside แล้วก็ downside ที่ราคาเนี่ยมีโอกาสจะลดลงมากกว่าเพราะนั้นถ้าระยะสั้นนะครับผมว่าตัวของ CK ถ้าย่อลงมาแรงๆน่าสนใจมากกว่าครับ
ค่ะมาต่อที่สายถัดมาคุณประเสริฐนะคะสวัสดีค่ะคุณประสงค์เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ครับอยากสอบถามตัวสมาร์ทนะครับผม
ตัวไหนนะคะ
สมาร์ทนะครับผม
สมาร์ทนะคะ
ครับผม
ค่ะสมาร์ทคอนกรีตใช่ไหมคะ
ได้รับ ใช่ครับผมแนวต้านนะครับ
ค่ะ ค่ะจะขอแนวต้านสมาร์ทนะคะดู pattern สมาร์ทให้นิดนึงค่ะแนวโน้มเป็นยังไงคะ
ครับ สำหรับตัวของ Smart Concrete นะครับข้อดีของเขาก็คือวันที่มีการลงแรงๆเกิดขึ้นนะครับราคาเนี่ยสามารถดีดกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นรอบนี้สำหรับตัวของ Smart นะครับมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ แนวต้านที่ 4.44 ถึง 4.50 นะครับถ้า rebound ถึงตรงนั้นแล้วมีกำไรระยะสั้นแบ่งขายก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของจังหวะเนี่ยผมคิดว่าถ้าย่อลงมา 4 บาทอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปรับใหม่นะครับเพราะว่าภาพของสมาร์ทเนี่ยผมว่าถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่ามีการเข้าซื้อนะครับก่อนที่จะมีแรงกระแทกเกิดขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
volume เนี่ยไม่ออกเพราะนั้นภาพระยะยาวยังให้น้ำหนักในเชิงบวกได้ครับผม
ค่ะต่อที่สายสุดท้ายสายคุณดีนะคะคุณดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนขอแนวรับของตัวยูนิคค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะอยากจะสนใจตัวยูนิคนะคะขอแนวรับยูนิคด้วยค่ะยูนิคก็ดูเหมือนจะแกว่งไปแกว่งมาอยู่ที่10ต้นๆนี้นะคะ
ครับสำหรับตัวของ Unique นะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็คือรอบที่ผ่านมาตัวของ Unique เองนะครับไม่ได้ทำ high นะครับแล้วก็การกระแทกลงมานะครับก็ลักษณะก็คือแนวรับนะครับที่บริเวณ 10.50 ถึง 10 บาทนะครับในแง่ของราคายังมีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะนั้นตัวของ Unique ให้รอซื้อนะครับเมื่อราคาเนี่ยย่อลงมาแถวแถว 10.50 นะครับแล้วก็แนวต้านตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 12.5 นะครับระยะสั้นคิดว่ายังผ่านขึ้นไปได้ยากเพราะนั้นรอซื้อที่บริเวณ 10.5 หรือว่ารอต่ำกว่า 11 บาทยังมีโอกาสครับ
ค่ะขอดูหุ้นกลุ่มพลังงานให้สักหน่อยได้ไหมคะแนวโน้มเป็นยังไงคะคือจะ rebound เฉยๆหรือว่ามีโอกาสฟื้นตัวจริงๆคะ
ครับสำหรับตัวของปตท.นะครับซึ่งเป็นตัวที่เราสนใจนะครับในแง่ของตัว
ค่ะ
Fundamental นะครับเพราะว่าตัวของการ <coughs> ลอยตัวราคาก๊าซนะครับหรือการปฏิรูปพลังงานเนี่ยปตท.ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของราคาน้ำมันที่ถูกกดดันมาเพียงแต่ว่าในระยะยาวก็สามารถชดเชยได้นะครับเพราะนั้นตัวของปตท.นะครับระยะสั้นเนี่ยขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับที่328นะครับถ้าลงต่อในช่วงสั้นผมคิดว่า314หรือว่า308ถ้าลงมาอีกสักครั้งหนึ่งเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับเพราะว่าโลเดิมที่300เนี่ยรอบถัดไปคิดว่าถ้าลงมาอาจจะไม่ถึงแล้วนะครับเพราะว่าจุดต่ำสุดของปตท.เนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดจากนี้ไปน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการกลับขึ้นไปสักบริเวณ350นะครับยังมีโอกาสครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะคะเซ็ตก็กำลังจะเปิดทำการซื้อขายนะคะมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันของวันนี้ประมาณ 26,000 ล้านบาทแล้วนะคะดูแนวโน้มเป็นยังไงคะแล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยเหลือเวลาซื้อขายหุ้นอีกเพียงแค่สัปดาห์กว่าๆเราก็จะข้ามปีกันแล้วนะคะเราถือหุ้นข้ามปีได้ไหมคะ
ครับ ก็ในแง่ของตอนนี้นะครับโดยความเชื่อส่วนตัวนะครับแล้วก็ในแง่ของทิศทางนะครับที่เราประเมินกันมาตลอดเกือบทั้งปีนะครับการย่อลงมาทดสอบ 1,400 หรือว่า 1,370 เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อยเป็นการยืนยันว่าในแง่ของการกระแทกลงมานะครับเราเห็นแรงซื้อกลับที่น่าสนใจแล้วก็ การขึ้นไปเหนือ 1,600 จุดของ Set Index เนี่ยในแง่ของ valuation หรือว่า fundamental เองอาจจะมองว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเต็ม
ค่ะ
นะครับเต็มหรือว่าตัว fair value เนี่ยอาจจะค่อนข้างมี upside ค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งการลงมาที่บริเวณ 1,500 หรือว่า 1,400 จุด ตรงนั้นเป็นโอกาสเข้าซื้อที่ดี
1,400 เลยเหรอคะ
ถ้าลงมาเป็นโอกาสเข้าซื้อที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราได้หุ้นในราคาที่ถูก
ค่ะ
แล้วก็ภาพตอนนี้นะครับระยะยาวมองว่าทิศทางขาขึ้นยังไม่เสียนะครับแล้วก็
ค่ะ
ความเสี่ยงนะครับแย่ที่สุดในรอบนี้ผมคิดว่า 1,450 หรือว่า 1,450 ถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดซื้อที่ไม่ควรพลาดแล้วครับ
ค่ะปีหน้าล่ะคะมองขนาดไหนคะ
ปีหน้านะครับเราก็ให้กรอบเอาไว้ที่ 1,450 นะครับเป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านให้ดูที่ 1,600 นะครับหรือว่า 1,640 คิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะขยับขึ้นไปแล้วถ้าช่วงไตรมาสที่ 1 กับไตรมาสที่ 2 ออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยคนได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น New High 1,650 หรือว่า 1,700 มีโอกาสเกิดขึ้นครับสำหรับประเทศไทยครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าเสียกำลังใจนะคะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนค่ะจากนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะติดตามการวิเคราะห์ของคุณธีรศักดิ์และบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ได้ในรายการ Stop Loss นะคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวันมัทโชติค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB หมวยธนวันมัทโชติและทีมงานเนชั่นลาไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ